สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการเล่าเกมครับ วันนี้จะมีเกมเก่าๆเกมหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเกมที่ผมค่อนข้างประทับใจนะ แต่ล่าสุดเนี่ยกำลังขายไปแล้วฮะ <chuckles> นี่คือกำลังอยู่ในช่วงก่อนจะส่งไปให้เจ้าของใหม่เนาะก็มาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน ก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Roll for It ครับ เป็นเกมเก่าแล้วประมาณ 10 กว่าปีนะครับ แต่นี่จะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษ ก็คือจะเป็นกล่องเหล็ก Deluxe Edition ครับ แล้วไม่ใช่ Deluxe ธรรมดา แต่เป็น Deluxe ที่จะเป็น Exclusive เฉพาะในงาน Gen Con ปี 2014 เท่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นกล่องเหล็กครับ สิ่งแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของกล่องเหล็กแล้วกัน คือตอนผมขายผมก็ต้องบอกว่ามันคือแบบว่าเป็นสนิมเนาะ เพราะว่าแบบมันจะมีรอยสนิม แต่จริงๆแล้วมันเป็นรอยที่แบบเป็นของคู่กับกล่องเหล็กอะ แล้วก็ผมไม่คิดว่ามันคือตำหนินะ เพราะว่ากล่องเหล็กมันต้องเป็นรอยอย่างนี้อยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติ ถามว่ามีผลกับข้างในไหม ไม่มีครับ เพราะว่า ข้างในมันไม่ได้เป็นขึ้นสนิมด้วยนะ มันจะเป็นแค่ตรงของส่วนขอบเท่านั้นนะ ตัวกล่องนี้ครับ ข้อแรกเลยมันมีลายเซ็นของดีไซเนอร์เว้ย โคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัวการ์ด 2 สำรับ ถ้าเล่นไม่เกิน 4 คนก็คือใช้แค่สำรับเดียว ถ้าเกิดเล่นถึง 8 คนนะ เกมนี้เล่นได้ถึง 8 คนนะ ก็ใช้ 2 สำรับรวมกันเลยครับผม ตัวของการ์ดเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันปกตินะครับ มันจะไม่มี art อะไรเลย ก็คือเป็นแค่รูปหน้าเต๋าเว้ย แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน Deluxe ครับ มันก็จะมีเป็นรูปแบบสัตว์น่ารักน่ารักนู่นนี่นั่นครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Gen Con Edition เว้ย มันจะเป็นตัวของแบบอนิเมะเว้ย โคตรเท่เลยนะ ผมรู้สึกว่านี่คือเป็นเวอร์ชันที่เท่ที่สุดแล้ว มีออกมีอะไรเนาะ คือ art ไม่ได้เยอะหรอก แต่มันก็ถือว่ามันก็ให้มันอะ แล้วก็ถ้าเกิดมองสมัยนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหรูอยู่นะ <chuckles> แล้วก็สุดท้ายครับ สิ่งที่น่าจะหรูที่สุดก็คือเรื่องของตัวเต๋าเว้ย ตามชื่อนะครับ ก็คือ Roll for It จะมีถุงเต๋าให้เป็นถุงกำมะหยี่ที่ค่อนข้างที่จะแบบหนาเลยนะ บอกเลยว่าคุณภาพดีมาก เทียบกับสมัยนี้ก็ยังถือว่าอันแบบถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็จะมีเต๋ามาให้ ซึ่งเป็นเต๋าที่อย่างหรูหราครับ ถ้ามองว่าเป็นสมัยนั้นก็ถือว่าหรูมาก มี marble มีนู่นนี่นั่นนะครับ เต๋าเป็นลูกเล็กนะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ขนาดพอดีสำหรับการพกพาครับ ไอตัวเต๋าเนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ในการเล่นของแต่ละผู้เล่น ในแต่ละคนนะครับ ให้คุณเลือกตัวของสีเต๋าที่อยากเล่น สมมุติว่าผมเนี่ย มือหนึ่งครับ มือที่1เล่นวันนี้เล่น 3 มือแล้วกันนะครับ จะมีเต๋าสีเดียวกันอยู่ 6 ลูกก็ให้เลือกมาเลยครับ นี่คือตัวที่1นะ เลือกเต๋าสีนี้ครับ คนที่2ครับ เลือกเต๋าสีอะไรดี เอาเป็นสีนี่แล้วกัน โอเค นี่ เป็นสีเทาๆเนาะ คนที่2ครับ 6 ลูกครับ คนที่3ครับผมก็เลือกเต๋ามาอีก ก็คืออันนี้ฮะ 6 ลูกครับผม ที่เหลือก็คือผู้เล่น ก็คือเล่น3คนที่เหลือก็เก็บได้เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวกล่องเนี่ยมันจะมีส่วนของเนี่ยฮะ ไอที่เก็บเนี่ยมันจะเป็นโฟมสีแดงเนี่ย ใช้เป็น dice tray ในตัวนะ คือโคตรดีเลย แต่ว่านี่ผมจะถือว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอใช้อันนี้แทน สะดวกกว่า แล้วก็ไอตัวการ์ดของเราครับ หยิบมา1สำรับครับ 1 ชุด เอาสีทองก็ได้ มีสีทองกับสีเงินนะครับ แล้วก็สุ่ม สมมติว่าสุ่มแล้วกันนะครับ มีอะไรบ้าง 6 6 นะครับ 2 2 2 แล้วก็ 2 4 6 อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ ตามกติกาเลยนะครับ แต่ละคนเมื่อเข้า turn ครับ ก็จะได้ทอยเต๋าใน pool ตัวเองนะครับ ก็คือผมมี 6 ลูกนะ มือหนึ่งครับ ทอยเต๋าไปครับปั๊บทีเดียวนะครับ แล้วก็เอาหน้าเต๋ามาดูครับว่าเรามีหน้าไหนบ้าง เราเลือกได้ว่าเราจะจ่ายหน้าเต๋านะครับ ไปที่การ์ดใบไหน ยกตัวอย่างเช่น คนนี้เขาการ์ดใบนี้ครับต้องการ 2 4 6 เรามีเลข 4 ครับผม อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คิดว่าเลขอื่นยังไม่ match เลยนะครับ ดังนั้นผมขอเอาเต๋า4ไปวางตรงนี้ก่อนนะครับ จนกว่ารอบหน้าถ้าเกิดว่าผมทอยแล้วผมได้เลข 2 หรือเลข 6 ผมก็จะมาวางเพิ่ม เมื่อไหร่ครบก็จะได้การ์ดใบนี้ไปครับ ได้ไปเพื่ออะไรครับ เพราะว่ามันมีแต้มนั่นเอง แต่ละใบจะมีแต้มอยู่นะครับ ใครที่เอาเต๋ามาจ่ายครบแต่ละใบก็จะได้การ์ดใบนั้นไป ได้แต้มไปนะครับ ใครเก็บการ์ดจนแต้มรวมกันครบ 40 แต้มก่อน ก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยครับของเกมนี้ ต่อมาครับ คนนี้จบแล้วเนาะก็จบครับ คนที่2มา คนที่2ก็ทอยเต๋าครับผม โครมเขามีอะไรบ้าง 5 3 4 1 2 3 เขาไม่มี 6 เลยนะครับ แต่เขามี 2 1 ลูก แล้วก็เขาก็มี 2 และเขาก็มี 4 เขาก็มองว่า เอ๊ะ คนนี้เขาฝาก 4 ไปลูกเดียว ฉันเนี่ยมีทั้ง 2 ทั้ง 4 ดังนั้นฉันขอฝากด้วยดีกว่า อย่างนี้ครับ ต่างคนต่างคิดของตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยฉันมีโอกาสมากกว่าสำเร็จง่ายกว่าเขา เพราะฉันรอแค่ 6 ลูกเดียวเนาะ ส่วนฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เก็บกลับครับ คนต่อไปครับก็ทอยเต๋าไปอีกนะครับ คราวนี้คนนี้เขาจะมี 6 5 1 แล้วก็ 2 2 2 เว้ย เขาว่า โอ้ น่าสนใจแล้ว คราวนี้เนี่ยฉันทำยังไงดี ตรงนี้ต้องการ 2 4 ลูกนะ ได้ 10 แต้มเลย แล้วฉันเนี่ยมีแล้ว3 ลูกเลย ก็ฝากไว้เลยครับ 3 ลูก แล้วก็จะเอา 6 ไว้ตรงนี้ดีไหม ถ้าเอาไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปแย่งกับเขาหรือตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็ไปแย่งนี่อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดฉันฝากไว้หลายการ์ดเนี่ย คราวหน้าฉันจะเหลือลูกเต๋าให้ทอยน้อยลง ดังนั้นเอาไงดี จะฝาก2ที่ไหม โอเค ไม่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเก็บเต๋าไว้ แล้วมีโอกาสที่จะลุ้น2ลูกเดียวแต่ได้10แต้มดีกว่า เอาเก็บไว้ก่อนครับ กลับมาที่คนแรก คนแรกก็ทอยเต๋าอีกครับ โครม ได้อะไรบ้าง ได้6ครับ ได้4 ได้5 ได้3 แล้วก็ได้1 โอเค คราวนี้ฉันได้6แล้ว ฉันก็6ไปฝากเพิ่มครับ นั่นหมายความว่าของคนนี้นะครับ เขาจะขาดแค่เลข2 ส่วนคนต่อไปครับ มี2แล้วแต่ขาด6โอเค อันนี้2ไม่มีครับ สู้เขาไม่ได้ 6ก็ไม่มี เก็บกลับครับตรงนี้ เล่นเป็นอย่างนี้เลยครับ ขอเล่นต่อนิดนึงแล้วกัน เผื่อจะเห็นภาพมากขึ้นนะ ทอยเต๋าปุ๊บ คราวนี้ครับ จะเป็นอะไรบ้าง จะเป็น เขาต้องการเขารออะไรเอ่ยเขารอ6เนาะเขามี2กับ4แล้วเขารอ6แต่ว่าทอยเต๋ามา4ลูกไม่ได้6เลยครับถือว่าโชคร้ายจริงๆ ก็ต้องยอมผ่านตรงนี้ไปก่อนเนาะคราวนี้มี2ลูกนึงเอาไว้ก่อนไหมอ่ะฝากไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมีโอกาสนะฮะฝากไว้1ลูก สุดท้ายครับ คนที่มือที่3ทอยเต๋าโครมได้2ไหม ไม่ได้2โอ้โทษทีเรื่องอะไร1เนาะ เขารอ2ลูกเดียวแต่ไม่ได้ครับ ก็ถือว่า จบตรงนี้ เดี๋ยวขอสมมุติแล้วกันสมมุติว่าเขาทอยแล้วได้2นะสมมุติทอยเมื่อกี้ได้2ลูกนึงครับ ถ้าได้2ปุ๊บเนี่ยก็2ไปจ่ายตรงนี้ครับจ่ายปุ๊บถือว่าเขาเนี่ยได้2ครบ4ลูกดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้ก็จะวิ่งมาตรงนี้ครับได้ที่เขาเลย ลูกเต๋าได้คืนหมดเลยครับเอาไว้ทอยรอบหน้าและสุดท้ายครับไอ้คนที่มาฝากไว้แล้วก็ไม่ได้การ์ดเนี่ยลูกเต๋าก็จะคืนไปที่เขาครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณฝากไว้นานๆนะครับคุณก็ต้องยอมทิ้งเต๋าไม่ได้ทอยไว้นานนะแต่สุดท้ายคุณไม่ได้การ์ดด้วยนะก็ถือว่าเจ็บยาวๆเลยนะครับ การ์ดใบใหม่ก็เปิดขึ้นมาครับอย่างนี้ครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆก็ทอยเต๋าไปอีกครับ ทอยเต๋าแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะมีคนครบ40แต้มก็ถือว่าเป็นเกมที่ clean เลยใช่ไหมผมมองว่า clean นะผมมองว่า clean มากๆเลยก็คือเข้า turn ก็คือแค่ทอยเต๋าครับแล้วเต๋าไปจ่ายที่ตัวหน้าการ์ดเว้ยถ้าเกิดว่า จริงๆจุด sweet spot เนี้ยก็คือว่าเราต้องเลือกว่าเราจะเอาเต๋าไปวางหรือเปล่านี่แหละการวางจองอ่ะข้อดีก็คือว่าถ้าคุณจองไว้ก็คือโอกาสที่คราวหน้าคุณจะมีเต๋าลูกที่เหลือมันก็จะมากขึ้นใช่ไหมแต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเกิดคุณวางจองหลายๆที่อ่ะนึกออกไหมคุณวางจองแบบอ่ะขอจองหลายที่อ่ะ คราวนี้เนี่ยคุณจะเหลือเต๋าในมือครับน้อย ทีเนี้ยโอกาสที่จะสำเร็จมันมี2การ์ดไงแต่เต๋าในมือที่คุณจะทอยมันก็มีแค่2เต๋าเว้ยโอกาสที่มันจะไม่สำเร็จมันจะสูงเว้ยอย่างเงี้ยไหม ทอยมาก็ไม่สำเร็จครับเพราะว่าเต๋าให้ลุ้นมันน้อย ก็เลยเป็นเกมที่ผมคิดว่าดูแล้วมันก็คลาสสิกอะมีความเป็น เป็น roll อะไรเป็นการทอยเต๋าอะ mechanic ก็คือการทอยเต๋านะครับแต่ว่า กลับมาต้องมาคิดว่าคุณจะยอมเสียเต๋าใน pool ที่คุณจะทอยได้เนี่ยเพื่อไปจองการ์ดใบไหนแล้ว ระหว่างนั้นคุณต้องดูเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเนี่ยเขาจองมากี่ใบแล้วนะครับเขามี อะไรที่เราควรจะ ไปลงทุนมากกว่าไปลองเสี่ยงมากกว่านะแน่นอนว่าต่อให้คุณวางแผนยังไงแต่มันก็คือเกมเต๋าใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาปังจริงๆอ่ะเขาทอยทีเดียวเขาอาจจะได้ครบเลยก็ได้นะดังนั้นก็ เป็นอีกเกมที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวแทนที่ดีในการอธิบายว่าเกมที่ ดีอ่ะควรจะเป็นเกมที่ clean นะครับพยายามที่จะ clean ที่สุดต่อการพยายามทำให้มันสนุกสูงสุดเท่าที่มัน clean มัน clean แค่นี้ก็ทำได้แค่นี้ครับก็คือแค่ทอยเต๋าจ่ายเต๋าได้แค่นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเพิ่มมันให้มันซับซ้อนมากกว่านี้เนี่ยคุณก็ต้องให้ความสนุกมันมากกว่านี้ให้ได้อะถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยก็ตัดออกแล้วให้มันคลีนอย่างเงี้ยครับจะดีกว่าเนี่ยเป็นเกมนึงที่ผมรู้สึกว่าสนุกนะรู้สึกว่ามันก็แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแต่ว่า มันก็ต้องคิดถูกไหมแล้วแบบความเป็นเต๋าอะยังไงก็ตามมันก็ปั่นอยู่ดีบางครั้งเนี่ยคุณจอง3ใบคุณเหลือเต๋าลูกสุดท้ายอะแต่มันก็ทอยยังทอยออกอะเพราะว่าแบบว่าก็ดวงของเต๋าอะแต่มันก็สนุกมันได้แบบความเร้าใจแล้วว่าระหว่างเกมเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นแบบ Take That อ่อนๆน่ะก็คือสามารถที่จะแบบคุยแซะกับเพื่อนได้เพราะว่ามันมีความชัดเจนไงว่าเฮ้ยฉันจะลงเต๋าเพื่อไปแย่งกับแกว่ะเนี่ยเห็นไหมใครได้ไปก็คืออีกคนหนึ่งเนี่ยเหงาเลยนะเพราะว่าอุตส่าห์ยอมเอาเต๋า2ลูกไปจองไว้ตั้งนานแต่สุดท้ายมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Roll for It นะครับผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน ที่มันเป็น Deluxe เนี่ยจะยังหาได้หรือเปล่าถ้ามีคนสนใจอะนะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ผมคิดว่าน่าจะยากแล้วเวอร์ชันปกติก็จะแบบไม่ได้มี art ต่างๆนะก็จะเป็นแค่ เป็นตัวของเต๋าธรรมดาแล้วก็เป็นการ์ดธรรมดาครับแต่ว่าโดยพื้นฐานก็มีไว้เล่นกับลูกหลานได้เล่นกับเพื่อนนอกวงการเนี่ยได้นะครับส่วนถ้า อีกอย่างนึงคือสำหรับดีไซเนอร์แหละถ้าเกิดอยากจะลองอะไรพวกนี้นะก็เอาเป็น inspiration ได้ครับประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของ Roll for It ใครสนใจก็ไปลองหาดูนะครับสำหรับกล่องนี้ก็กำลังจะส่งไปที่มือของเจ้าของคนใหม่แล้ว <laughs> ลาก่อนจ้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ